สวัสดีครับ วันนี้จะมาสอนวิธีการบริหารมือและเท้า เพื่อบรรเทาอาการชาครับ ท่าบริหารมีด้วยกันทั้งหมด หก ท่า ทุกท่าทำสลับกัน สิบ ครั้ง ทำซ้ำ สาม รอบ ระหว่างรอบพัก สอง นาที ท่าที่หนึ่ง ท่ากำแบ ยกมือขึ้นสองข้าง กำมือแน่นพอดี แล้วกางนิ้วออกเต็มที่ ท่าที่สอง ท่ากางหุบ ยกมือขึ้นสองข้าง กางนิ้วออกเต็มที่ แล้วหุบเข้า ท่าที่สาม ท่านับนิ้ว ยกมือขึ้นนับนิ้ว เริ่มจากนิ้วก้อย นิ้วนาง นิ้วกลาง และนิ้วชี้ แล้ววนมาที่นิ้วก้อย ทำไปเรื่อยๆ ท่าที่สี่ ท่ายืดเท้า ยืนตัวตรง ค่อยๆจิกปลายเท้า แล้วกดฝ่าเท้าด้านหน้าลงสู่พื้น ทำซ้ำกับเท้าอีกข้าง ท่าที่ห้า ท่างอฝ่าเท้า นั่งบนเก้าอี้หลังตรง ยกขาข้างที่จะเริ่มบริหารขึ้น กระดกข้อเท้าค้างไว้ ห้า วินาที แล้วเปลี่ยนกดเท้าลงไว้ ห้า วินาทีนับหนึ่งครั้ง ทำซ้ำกับเท้าอีกข้าง ท่าที่หก ท่านวดฝ่าเท้า นั่งบนเก้าอี้หลังตรง นำผลมะกรูดมาวางไว้ใกล้ๆเท้า ใช้เท้าวางข้างที่บริหารเหยียบลงบนมะกรูด แล้วคลึงให้ทั่ว จากจมูกเท้าไปถึงส้นเท้า ทำซ้ำอีกข้าง อย่าลืมนะครับ ทุกท่าทำสลับกัน สิบ ครั้ง ทำซ้ำสามรอบ ระหว่างรอบพัก สอง นาทีครับ